ดีค่ะ นี้บ่ายนะคะ นี้บ่ายนะคะทำแบบนี้นะคะ เราลงใบไม่ทันนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เป็นวันเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าวันไหนที่ มีลาวกับนอยชนกันแล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะอะไรมาได้มากมายนะทุกคน อ่ะ นี่เลยนะคะ หุ้นนะคะ นี้บ่ายวี <coughs> ไป 371 นะทุกคน 32 36 39 70 73 76 นะคะ 10 14 17 นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับนี้บ่ายวีนะคะนี้บ่ายวีนะ มานี่บ่ายปกนะคะ ทุกคนมานี่บ่ายปกนะอันนั้นเกาหลีปล่อยเขาไป นิบ่ายปกนะคะ 420 นั่นเองนะทุกคน 40 43 47 21 25 28 03 06 09 นะคะสำหรับนิบ่ายปกนะคะนี่บ่ายปกกับนี่บ่ายวีนะทุกคนประมาณนี้เลยนะคะไอ้ข้างบนคือลายนอยสตาร์ปล่อยเขาไปนอยสตาร์เราได้เด้งบนล่างเลยนะทุกคนเห็นไหมหนูลงตั้งแต่9โมงเลยนะ ใครไม่เข้าใจย้อนได้เพราะแต่ตอนนี้คือนอยสตาร์ออกไปแล้วนะนั่นแน่